สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมแอฟริกาใต้นะคะ หน้าหนาวท่านผู้ชมดูน้ำแข็งจับใบหญ้าแล้วนะคะ วันนี้หนาวมากเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันหนาวจัดขนาดไหนนะคะท่านผู้ชม น้ำแข็งจับใบหญ้าเลยนะคะ ไปไปไปดูท่านผู้ชมหนาวมากนะคะ เฮ้ยมาดูน้ำแข็งเฮ้ยตื่นหรือยัง เนี่ยน้ำแข็งเต็มบ้านเลย <laughs> ตื่นกันหรือยังสาวๆป้ามันหนาวมากเลย ดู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 เป็นน้ำแข็งหมดเลย อือหือ หนาวหนาวหนาว จับดูหน่อยท่านผู้ชม โอ้โหเย็น มือก็แห้ง ผักตายหมดแล้วท่านผู้ชม หนาวเย็นตายหมดต้องคุมนะคะ ถ้าไม่คุมตายหมดนะ ต้นกล้วยก็ครอบไว้ท่านผู้ชม ผักชียังไม่ตายต้นข่าตะไคร้เกือบจะตายไปแล้วนะคะ